9M730 บูเรเวตนิกถือว่าเป็นขีปนาวุธล่อนพลังงานนิวเคลียร์ชนิดแรกในประวัติศาสตร์ที่จะติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งมีพิสัยการยิงไม่จำกัดสามารถโจมตีจุดใดๆบนโลกได้จากทุกจุดจึงถือเป็นอาวุธปฏิวัติวงการและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันอยู่ที่การผสมผสานระหว่างการขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์และความสามารถในการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์จึงทำให้มันมีพิสัยการยิงแทบจะไร้ขีดจำกัดและสามารถหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของอเมริกาและระบบต่อต้านขีปนาวุธอื่นๆได้ สงครามโลกวันตัดสินใจใกล้เข้ามารัฐบาลทรัมป์อยู่ฝ่ายไหนกันแน่หลังหันจูบปากปูตินอีกครั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งท่านผู้ฟังครับการประชุมสุดยอดที่阿拉สก้าซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะอีกครั้งหนึ่งทางการทูตครั้งสำคัญของปูตินเป้าหมายของปูตินนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงครับนั่นก็คือการที่ยูเครนนี่แหละครับจะไม่เป็นสมาชิกนาโต้และอยู่ในสถานะไม่มีอาวุธนิวเคลียร์นะครับถูกปลดอาวุธและก็ต้องถอนทหารทั้งหมดออกจาก4ภูมิภาคที่รัสเซียผนวกเข้าไปรวมถึงการรับรองการผนวกการยึดดินแดนทั้ง4แคว้นอย่างเป็นทางการสำหรับนานาชาติท่านผู้ฟังครับขณะเดียวกันในพื้นที่สนามรบนี่แหละครับพื้นที่ยึดครองเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี่แหละครับรัสเซียสามารถเพิ่มพื้นที่ในการยึดครองพื้นที่ได้มากขึ้นถึง502ตารางกิโลเมตรนะครับลุกคืบเข้ามาใกล้เมืองโปครอฟมากขึ้นราวๆ7กิโลเมตรนี่แหละครับพยายามที่จะล้อมเมืองสำคัญแห่งนี้โปครอฟถือว่าเป็นเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์เป็นศูนย์กลางการติดต่อการคมนาคมเรียกได้ว่าเป็น junction นี่แหละครับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีการเชื่อมโยงในเรื่องของระบบขนส่งโลจิสติกขณะเดียวกันด้านเศรษฐกิจของรัสเซียก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา รัสเซียกำลังประสบกับปัญหาเรื่องรายได้จากพลังงานที่ราคาน้ำมันนี่แหละครับมันถูกบังคับให้ลดลงซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่ามันหายไป 20% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนในช่วงเวลาเดียวกันมกราคมถึงกรกฎาคมภาษีนำเข้าที่อินเดียกำลังประสบพบเจอนี่แหละครับมันกดดันให้อินเดียต้องไปนำเข้าจากที่อื่นทั้งจากตะวันออกกลางรวมถึงอเมริกาแม้ว่าปากของอินเดียบอกว่าไม่มีผลกระทบยังนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียแต่การปฏิบัติของอินเดียนั้นก็หวั่นๆเหมือนกันเพราะนั้นอินเดียก็เลยต้องแยกลดการนำเข้าจากรัสเซียและหันไปพึ่งพาน้ำมันจากส่วนอื่นของโลกมากขึ้นท่านผู้ฟังครับขณะที่ประชาชนชาวยูเครนมีการสำรวจความคิดเห็นนี่เลยครับ 55% ปฏิเสธที่จะยอมสละพื้นที่ใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโดเนตลูฮันเคอร์ซอนซาโปริเซียนี่แหละครับขณะที่มีส่วนหนึ่งนะครับ 54% ยอมรับถ้าเผื่อการเสียดินแดนแล้วมันจะทำให้สงครามมันสงบลงได้รับการค้ำประกันนะครับจากทั้งอเมริกาและยุโรปรวมถึงการผ่อนปลนการคว่ำบาตรอย่างค่อยเป็นค่อยไปท่านผู้ฟังครับจุดประสงค์สำคัญในการหารือกันครั้งนี้ก็คือการหารือเกี่ยวกับการหยุดยิงและข้อตกลงสันติภาพที่อาจเกิดขึ้น ระหว่างสงครามรัสเซียยูเครนการประชุมครั้งนี้นี่นะครับถือเป็นการประชุมครั้งสุดยอดครั้งสำคัญระหว่างทรัมป์กับปูตินแบบตัวต่อตัวซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะครับที่อเมริกาเนี่ยแหละครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1988 มาแล้วนะครับขณะเดียวกันมันกำลังจะเริ่มการประชุมที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี่แหละครับมันก็มีรายงานการถูกตรวจสอบอย่างหนักเหมือนกันว่าเหตุใดมันจึงเกิดการประชุมครั้งนี้ขึ้นท่านผู้ฟังครับประการแรกของสาเหตุสำคัญในเรื่องของการจัดสถานที่นี่แหละครับสถานที่ที่ ออกหมายจับระหว่างประเทศของปูตินนั้นเป็นเรื่องสำคัญการเลือก阿拉สก้านี่แหละครับอันเนื่องมาจากว่ามันมีความเกี่ยวพันทางประวัติศาสตร์กับรัสเซียและสาเหตุหลักก็คือมันอยู่นอกเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งได้ออกหมายจับปูตินไปแล้วนั่นก็คือการที่ปูตินนี่แหละครับจะเดินทางไปประชุมที่ไหนไม่ใช่ว่าจะไปเคลื่อนตัวได้โดยง่ายเพราะว่ามันมีหมายจับระหว่างประเทศค้ำคออยู่ประการที่2ก็คือปูตินนี่แหละครับไม่ต้องการพบหน้ากับเซเลนสกี้ยูเครนนั้นไม่ได้รับเชิญในขณะนี้นะครับการประชุมสุดยอดครั้งนี้ได้รับการยืนยันว่าจะเป็นการประชุมแบบทวิภาคีเท่านั้นการไม่เชิญประธานาธิบดียูเครนในขณะที่ปูตินนี่แหละครับพบกับทรัมป์นั้นบนพื้นแผ่นดินอเมริกาถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของเคมลินและก่อให้เกิดความสงสัยอย่างมากในกระบวนการทั้งหมด ท่านผู้ฟังครับขณะเดียวกันผู้นำยุโรปก็มีความกังวลเช่นกันพวกเขายืนยันว่าการเจรจาสันติภาพนั้นต้องเกี่ยวข้องกับยูเครนโดยตรงและปฏิเสธการตัดสินใจใดๆในเรื่องดินแดนนี่แหละครับที่เกิดขึ้นโดยไม่มียูเครนปูตินนั้นไม่ต้องการให้ยุโรปหรือว่าสหราชอาณาจักรนี่แหละครับมาเกี่ยวข้องแม้แต่ยูเครนเองก็ยังมองว่าเป็นภัยคุกคามมากกว่าการเจรจากับทรัมป์นี่แหละครับมันจะง่ายมากกว่าถ้าไม่มียุโรปนะครับรวมถึงเซเลนสกี้มาเกี่ยวข้องก็เลยมีการให้การสงสัยกันเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วนี่นะครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสันติภาพหรือว่ารางวัลอะไรหรือเปล่าและมันมีเรื่องลึกซึ้งมากกว่านั้นจริงหรือไม่ท่านผู้ฟังครับอเมริกาอ้างว่ายืนหยัดเคียงข้างยูเครนแต่กลับเรียกร้องการเจรจาจากพวกเขาเพียงเพื่อจะพบกับชายผู้ยังคงเป็นผู้ทิ้งระเบิดเมืองของพวกเขาอยู่นั่นไม่ใช่การยืนหยัดเคียงข้างพวกเขาแต่เป็นการยืนอยู่บนหลุมศพของพวกเขาต่างหากการแยกตัวของยุโรปการบ่อนทำลายพันธมิตรทุกการกระทำของทรัมป์นี่แหละครับทำให้ฝ่ายหนึ่งนั้นได้รับชัยชนะนั่นคือรัสเซียดังนั้น ตอนนี้เนี่ยครับหลายฝ่ายก็เลยตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่ารัฐบาลของทรัมป์นี่แหละครับมันอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ พร้อมกันนี้เนี่ยนะครับรัสเซียกับมีความเคลื่อนไหวเรื่องอาวุธนิวเคลียร์มาพร้อมๆกัน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นภายหลังที่ทรัมป์เนี่ยแหละครับขู่เคลื่อนขบวนเรือรบเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์2ลำไปประจำการยังจุดยุทธศาสตร์ที่เหมาะสม ท่านผู้ฟังครับมันมีแนวโน้มสูงยิ่งนะครับที่รัสเซียนี่แหละครับกำลังจะทดสอบขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์ณสถานที่ทดสอบในอาร์กติกมีสัญญาณหลายอย่างบ่งชี้ว่ารัสเซียกำลังเตรียมการทดสอบขีปนาวุธล่อนพลังงานนิวเคลียร์บูเลสเวสนิกนะครับ ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี่นะครับณสถานที่ทดสอบ พอนโคโวบนเกาะนายาเซมยานะครับซึ่งภาพของสถานที่ทดสอบนี่แหละครับซึ่งรัสเซียเคยทดสอบขีปนาวุธมาก่อนแสดงให้เห็นนะครับว่ากำบังแบบเคลื่อนที่ย้ายได้เหนือรางปล่อยนี่แหละครับเป็นกำบังที่ช่วยปกป้องตัวปล่อยและก็ขีปนาวุธจากสภาพอากาศในอาร์กติกและถูกม้วนเก็บกับก่อนการปล่อยเครื่องบินลำเลียงทางอากาศ Il-976 สคิปจำนวน2ลำซึ่งดำเนินการโดย State Atomic Energy Corporation ได้ประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศโลเกสเซฟโวนะครับพร้อมกับเครื่องบิน Il-76 MD นี่นะครับและ AN-72 อีกหนึ่งลำที่เดินทางมาถึง ได้มีการออก NOTAM หรือว่าเขตห้ามบินที่ชื่อว่า WAS 200นี่เลยครับเพื่อจำกัดการบินของเครื่องบินพลเรือนเหนือพื้นที่ทางตะวันตกของเกาะตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนะครับซึ่งข้อจำกัดนี้ครอบคลุมตั้งแต่ระดับพื้นดินจนถึงระดับความสูง 18,500 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางเครื่องบิน Boeing WC-135R Constantan Phoenix ของกองทัพอากาศสหรัฐซึ่งเป็นเครื่องบินเก็บตัวอย่างชั้นบรรยากาศนี่แหละครับประจำการอยู่ที่เมืองเดนฮอลนะครับได้บินลาดตระเวนเป็นเวลา 14 ชั่วโมงเหนือทะเลแบเรนต์โดยบินเข้าใกล้เกาะโนโวยาเซมของรัสเซียห่างจากจุดทดสอบจริงนะครับและก็ถือว่าเป็นการทดสอบครั้งแรกตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งเกิดอุบัติเหตุทำให้พนักงานเสียชีวิต 5 รายเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดด้านนิวเคลียร์ที่เพิ่มขึ้นระหว่างอเมริกากับรัสเซียต่างฝ่ายต่างขยับและเพิ่มกิจกรรมอาวุธนิวเคลียร์จนหลายฝ่ายเกิดความวิตกกังวลเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดขึ้นพร้อมกับการที่ผู้นำสองชาตินี่แหละครับมหาอำนาจนิวเคลียร์จะมีการประชุมสุดยอดและเจรจากันในวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ท่านผู้ฟังครับมันก็เลยกลายเป็นความกังวลของชาวโลกที่เพิ่มมากขึ้น ถือว่าเป็นวันแห่งการตัดสินใจกำลังใกล้เข้ามาอีกครั้ง รัสเซียกำลังจะทดสอบอาวุธที่อันตรายที่สุดในโลก เป็นเวลาหลายทศวรรษที่รัสเซียนี่แหละครับยังคงลงทุนในเทคโนโลยีทางการทหารขั้นสูง และหนึ่งในโครงการล่าสุดภายใต้กลยุทธ์นี้ก็คือขีปนาวุธร่อนพลังงานนิวเคลียร์ที่ชื่อว่าบูเลฟเวสนิก หรือถ้าเป็นตะวันตกนี่แหละครับก็จะเรียกว่าสกายฟอนท่านผู้ฟังครับบูเลฟเวสนิกคืออะไร 9M730 บูเลฟเวสนิกนั้นหรือในคำศัพท์ภาษานาโต้ก็คือ SSC X9 Skywarn นะครับถือว่าเป็นขีปนาวุธร่อนพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งเป็นอาวุธชนิดแรกในประวัติศาสตร์ของโลกที่จะติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้บูเลฟเวสนิกซึ่งเป็นอาวุธนิวเคลียร์ชนิดแรกในประวัติศาสตร์ที่เคลื่อนตัวด้วยระบบขับเคลื่อนนิวเคลียร์ซึ่งมีพิสัยการยิงไม่จำกัดสามารถโจมตีจุดใดๆบนโลกได้จากทุกจุดดังนั้นขีปนาวุธชนิดนี้นี่ครับซึ่งนาโต้เรียกว่า SSC X9 Skyfall นั้นถือว่าเป็นอาวุธที่ปฏิวัติวงการและเอกลักษณ์เฉพาะของมันอยู่ที่การผสมผสานระหว่างการขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์และความสามารถในการติดตั้งหัวรบซึ่งทำให้มันนี่แหละครับมีวิสัยการยิงที่แทบจะไร้ขีดจำกัดและสามารถหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของอเมริกาและระบบต่อต้านขีปนาวุธอื่นๆได้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียกล่าวถึงขีปนาวุธชนิดนี้นะครับว่าเป็นอาวุธที่ไร้เทียมทานเนื่องจากว่าระบบขับเคลื่อนนิวเคลียร์ทำให้ขีปนาวุธชนิดนี้สามารถบินได้เกือบไร้ขีดจำกัดซึ่งหมายความว่าบูเรเวสนิกสามารถบินได้เป็นเวลานานโดยเปลี่ยนทิศทางและวิถีเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามอาวุธดังกล่าวสามารถเดินทางได้หลายพันกิโลเมตรโดยไม่หยุดพักทำให้ระบบป้องกันใดๆในโลกนี่แหละครับแทบจะตรวจจับไม่ได้การพัฒนาสกายวอลไม่ใช่เรื่องง่ายการทดสอบที่รัสเซียดำเนินการในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาต้องเผชิญกับปัญหามากมายทางเทคนิครวมถึงการปล่อยจรวดที่ล้มเหลวหลายครั้งอย่างไรก็ตามการระบุไซต์ใหม่นี้ชี้ให้เห็นนะครับว่ารัสเซียนั้นคงยังพยายามต่อไปเพื่อนำขีปนาวุธดังกล่าวมาใช้งานจริงแม้จะเผชิญกับความท้าทายก็ตามการติดตั้งบูเรเวสนิกอาจก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์อย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยครับในด้านยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ด้วยพิสัยการยิงที่แทบจะไร้ขีดจำกัดและความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ขีปนาวุธชนิดนี้จึงเป็นภัยคุกคามต่อศัตรูที่มีศักยภาพของรัสเซียทั้งหมดรวมถึงสหรัฐอเมริกาและนาโต้ด้วย ระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นระบบทรัสหรือว่าเอกิสเนี่ยแหละครับอาศัยวิถีขีปนาวุธคาดการได้ขณะที่ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่นะครับสถานะของขีปนาวุธชนิดใหม่ของรัสเซียนี่นะครับมันสามารถเปลี่ยนทิศทางและหลบเลี่ยงระบบตรวจจับได้ทำให้มันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ในทางกลับกันผู้นำรัสเซียมองว่าการพัฒนาบูเรเวสนิกนี่แหละครับเป็นส่วนสำคัญของหลักการป้องกันทางทหาร โดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันการโจมตีรัสเซียที่อาจเกิดขึ้น ขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยครับเมื่อรวมกับระบบป้องกันทางนิวเคลียร์และระบบป้องกันระบบเดิมอื่นๆ มันจะช่วยให้มอสโกเนี่ยนะครับสามารถรักษาสมดุลทางยุทธศาสตร์กับมหาอำนาจตะวันตกได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้น ระหว่างรัสเซียและนาโตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สถานการณ์ล่าสุดวันที่ 12 สิงหาคมก็คือวันนี้นี่แหละครับตามเวลาประเทศไทย ขณะที่การปิดน่านฟ้ายังไม่ครบกำหนดตามเวลารัสเซีย ยังไม่มีสัญญาณใด ๆ ในการทดสอบที่มาจากทางฝั่งของรัสเซีย และการตรวจสอบจากอเมริกา แต่ระยะเวลาในเรื่องของการปิดน่านฟ้าที่มันยังไม่สิ้นสุดนี่แหละครับ ซึ่งมีการคาดหมายกันนะครับว่ามันน่าจะมีการทดสอบในช่วงเวลาวันนี้นี่แหละครับ ซึ่งอาจจะมีการทดสอบไปแล้ว แต่เรานั้นยังไม่มีรายละเอียดใด ๆ ออกมา ซึ่งมันก็น่าจะเป็นความลับสำหรับความคืบหน้าเนี่ยครับเราจะรายงานในเหตุการณ์การทดสอบครั้งนี้ในคลิปต่อๆไป ซึ่งถ้าเผื่อรัสเซียประสบความสำเร็จนี่แหละครับ มันจะกลายเป็นว่ารัสเซียเป็นประเทศเดียวที่มีขีปนาวุธขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์นะครับด้วยเครื่องยนต์นิวเคลียร์และสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ ซึ่งมันจะยิ่งสร้างความน่ากลัว ถ้าสงครามล้างโลกนี่แหละครับมันจะเกิดขึ้น
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ